สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันนี่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ พ้อกันกับผมผู้กองสมพานนะครับ อยู่บ่อกบ สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศีตำบลเกาไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมหาสารคามเนาะพี่น้อง ตรงกับวันที่สองนะครับวันนี้สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศรอบๆบ่อกบมื้อนี้ ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่โอ้ดีเย็นดีสบายกบฮ้องดีดีพี่น้อง เอฟอาบเอฟอาบอยู่เมื่อคืนนี่ กบอยู่ในบ่อนี่พี่น้องที่เราเห็นนี่ โอ้เขาท้าเลยบัดนี้ ตกโตตวดตวดตวดงัดตก ตกงามงามพี่น้องเมื่อคืนนี่ ไปเลาะเบิ่งกันนะอยู่จั่งใดนะอันนี้ผมเปลี่ยนน้ำแล้วเมื่อคืนนี่ ฝนตกเมื่อคืนตอนเช้ามาผมได้เปลี่ยนน้ำไปเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง เบิ่งเจาะ เบิ่งจะเจาะพี่น้อง สวยสวยพี่น้อง อันนี้ตัวอันนี้ตัวตัวเมียเลยพี่น้องนี่ เปลี่ยนน้ำให้เขาเลยสะอาดใสแจ๋วเลยที่บ่อเขานะครับ พุ่นน่ะ ตัวเมียบ่ห้องนี่ตัวเมียนั่งสักลาก เป็นนกเลี้ยงนกเลี้ยงนี่มันขึ้นนะครับเขาห่าวฝนตก อ่า เอาดีดีพี่น้อง สดชื่นนะมึงตัวนี้ไปยังนี่ จ้ะ อ้ายไปยังตัวนี้ ท้องปรุงอยู่ตัวเดียวนี่พุ่นน่ะ เล่นน้ำอยู่คนเดียวเลยนี่ มาทักทายกันแล้วไม่หยังเฮ็ดหยังสิว่าคือ เฮ็ดเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหยังสิว่าผมว่า <laughs> เห็นบ่พี่น้องว่า เบิ่งหมู่พุ่นพี่น้อง <coughs> คลาสสิกขนาดเลยพี่น้อง สวยงาม ผมเปลี่ยนน้ำให้มันเศร้านี่ ก่อนที่จะมาถ่ายภาพให้เราเบิ่ง ตอนถ่ายมันบ่สะดวกการถ่ายตอนเปลี่ยนบ่สะดวกในการถ่ายนะครับ เลยเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำซุมื้อพี่น้องมื้อละครั้ง นะครับเปลี่ยนน้ำเขาซุมื้อ มันจะพลาด นะครับพลาดบ่ได้นั่นเรื่องน้ำสำคัญ พุ่นน่ะ ร้อยกว่าตัวอยู่นี่ หนึ่งร้อย สี่แปดตัว บ่บ่ตายจากตัว นะครับสะอาดสะอาดน้ำสะอาดกบสะอาดนะครับ บ่อสะอาดดีนะครับ พูดหาวขนาดเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่ ห้องเอฟอาบเอฟอาบอยู่นี่ชุดนี่นะครับ โอ้เขาทาเลย มันตัวดีดีนะครับ แข็งแรง นี่ตัวแข็งแรงพร้อมที่ บุกแหลกแล้วพี่น้องคน ตัวผู้มันสิตัวสีเหลืองเหลืองดอกตัวผู้ทั้งวิธีสังเกตตัวผู้นะครับ แต่ว่าตัวเมียมันสิตัวไอ้บ่เหลืองนะครับ ดูว่าพี่น้อง ทางบ่อ บ่อสะอาดดีขนาดเลยพี่น้องอีกสองบ่อแรกไม่ใช่เขียว ผมไม่ตาก ไม่ตากแห้งก้อนที่แรก มันเลยว่าขาบ่เขียวนะครับ ผมสิเปลี่ยนทางเอากบมันออกตากแห้งให้เขียวให้มันเต้าเขียวกัน เอาคลิปนี้ก็เอาสมีเนาะพี่น้องเบิ้งพ่อหอมปากหอมคอ ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ